สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านหนึ่งผม gongza กันแล้วในงานใน Back four Blood เป็น part ที่ สาม กันแล้วนะครับ กับด่าน สามขีดหนึ่ง และ สามขีดสอง ใน Act หนึ่ง นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ไม่พูดเยอะครับผมไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้เราเล่นตัวละครใหม่ด้วยนะสำหรับคารีนะฮะ Act หนึ่ง Special Delivery การส่งของแบบ Special นี่เลย
You want the best, you pay for it.
คารีโอเคเราใส่การ์ดมาแล้วแล้วเล่นง่ายขึ้น อ้าวแล้ว <laughs> อีกสองตัว อีกสองตัวเป็นตัวอะไรครับ สุ่มเหรอครับ
อีกสองตัวเป็นบอตครับ
อ๋อบอทแบบสุ่มไม่ต้องเลือกการ์ดกี่ใบเนี่ย
<chuckles> ใช่ อ่า
The Dark Event โอเค โอเค บอทอีกสองตัวเป็นใคร เป็น Walker กับ
We've lost contact with a supply team working on
น่าจะเป็นตัวตัวเริ่มต้นเหรอครับ
โอเค
repairs at the old diner across town.
ผมได้ ปืน
I need you to find their cargo and get it delivered.
เอ่อเอ เค
We need that place up and running.
ผมเล่นเป็น ที่ต้องเล่น snipe นะครับตัวนั้นจิม
You still got all the meds locked up there?
อ๋อไม่จำเป็นพี่
The
อ๋อ
ลองเล่น
generator's out,
ลองเอามาเล่นกับปืนอื่นละ
but the refrigeration unit and the meds are still secure.
ได้ครับมา เราต้อง ออก ไปเก็บของ
We need to act quickly, or a lot of those people you just rescued won't make it.
เอ เค
You heard the man. Now go find those supplies and get that place fixed up.
ได้เลยเพื่อน ไป ต้องพูดเยอะ
เพิ่ม
ซื้อของโอ้เราแต่ต้องสามพัน ผมซื้อให้ซื้อเลือดไหมครับ หรือว่าไม่ต้อง
ได้ครับได้
โอเค
พี่พี่ซื้อไอ้ toolkit
ผมซื้อ เลือดละ
ไอ้อัปเกรด toolkit ให้ละ
Let's go.
ถูกคิดผมมีเริ่มต้นอันหนึ่งนะครับ ให้ผมเก็บไหม
อ่าเก็บเก็บไว้เลยครับ
ให้เอาอีกอันไหมครับ จะได้เป็นสองอันเพราะของผมมันเก็บได้สองช่อง
ไม่ อ๋อโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอา
โอเค
ammo ammo ไป
ซื้อไปแล้วครับ let's go
We can't afford dead weight, especially right now.
ไป ด่านนี้เป็นด่านมืดมิด มืดมิดส่งของ
We've never seen.
คือเรามาหา supply กันตอนกลางคืน ทำไมไม่มากลางวันครับ
ก็เพราะว่าซอมบี้มันเยอะครับ <chuckles>
ไอ้ อย่าไปกลัว อายา Snitcher
สนิช
อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
อ๋อให้ละ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอเค ถ้า Snitch ตายนี่มันจะส่งเสียง
เออเราต้องยิงให้มันตายก่อนก่อนที่มันจะส่งเสียง
อ๋อ อ๋อถ้า
ยิงทัน
ให้มันทัน ให้มันตายสนิทเหรอครับ
ใช่แต่ต้องต้องยิงจุดอ่อนครับ
อ๋อ
เราอยู่ตรงนั้น
โอเค
ทางที่ดีจะมีสองอย่างคือหนึ่งเอาลูกซองเอาลูกซองกระหน่ำ
อ๋อ
เข้าไปที่หัวเลยกับกับลุมยิง
อ๋อ โอเค ตัวนู้นหนึ่งตัว Snitcher ปะ
ไม่แน่ใจ
โอ้ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ Snitcher
ย่องเข้าไปใกล้ๆกันย่องเข้าไปใกล้ๆกันแล้วเดี๋ยวยิงพร้อมกัน
ต้องยิงตรงไหนครับ แดง
ยิงตรงจุดอ่อน
ตรงคอมันใช่ไหมครับ
ตรงตรงแสง แดง
Something smells bad, and for once, it isn't us.
ตายครับ โอ้ มันร้องก่อน
ๆทันปะทันทันทัน
ไม่ทันเนี่ย รู้สึกมันจะดังปะ
อ๋ออ๋อไม่ทันเออไม่ทัน
เฮ้ย ทันนี้ต้องไป โอเคครับ มาแล้ว มาแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว reload ยิงอยู่ครับยิงอยู่โอ้ย โอ้ยไฟใครเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Hell is this crap?
ยิงอยู่ครับยิงอยู่โอเค reload โอ้มันมาอีกแล้ว โอ้โหแล้วมันเดินมาหาผมเลยอ่ะเราควรไปไหมครับผมว่าวิ่งเข้าเลยไหม
ได้ได้
ตรงนี้มีการ์ดการ์ดท็อปลูกซอง
โคบอยมา
ไม่มีลูกซองให้ใช้โอ้ยเพื่อนโดน
Get it off me!
เออ
Cover me, reloading! You see that?
โอ้ my god ตาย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 
Come on, girl, you can shoot better than that.
โอ้ Snitcher มา
You run out in front of me, and this is my...
เสียง ดังที่มากันเต็มเลย
Let's get going.
โอเค
Mine. They done?
เอ้ย reload เออ
Reloading!
หมดแล้วเนาะโอ้โห ยิงเดือดจัดจัด
ขอขอยืมเงินสองร้อย
Yeah, will this night never end?
เออมาทิ้งยังไงนะครับแป๊บนึง
พี่ซื้อ
เอ้ยมาทิ้งหมดเลยผมทิ้งหมดเลยเอาบ้าไปแล้วโอเค
Shit. Take
โยนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เอ้า แล้วมาตัวอะไรโอเค Hogger โอเค โอ้เลือดเลือดจะหมดแล้ว
ไม่เอา
I hope there's no mold.
<laughs> นี่มี
It really fucks with my allergies.
S Rifle เออผมเปิดผมเปิดให้ครับ เปิดทูทูแล้วเปิดทูแล้วเอ้ยมี
Found something here.
ไรเฟิลน่าสนใจ
ไปบอม
pipe bomb เก็บ
bullet bullet damage
long barrel โอเคฮะโอ้โหผมมี sniper แล้ว
เฮ้ยยา
มียามีห้องฮิวมียาฮิวฟรีสามอันเราฮิวเลยช่าง bot มัน bot มันไม่ฮิวอยู่แล้ว
ฮิวฮิวฮิว
<laughs> ผมฮิว
ถ้ามันลดเยอะมากๆมันฮิว
อ๋อโอเคครับไป
ใช่
What's that?
เจอ supply case แล้ว
มี
Got the supplies here.
โอเคครับ
Molotov! Now check this out.
เจออีกอันแล้วครับ
Supply crate. Guess that's mine.
เราต้องยกไปเอ้ามีสองอันเหรอครับอ๋อมันเจอสองอันตรงนี้เลยเหรอ
นี่ของแต่ง
หรือของแต่งเอ้าเหรอนึกว่า
อันนี้ของแต่ง
supply case
We survived!
เหมือนเลย
Magazine.
magazine ไป Delivery to the safe room ตัวอะไรร้องครับ Snitcher แล้วเหรอ
เฟอร์นิเจอร์ใช่
เออ
Finally, some action!
เออโอเค
นี่นี่ของจริงของจริงอยู่นี่
อ่าของจริง มีของจริงของปลอมด้วยถือแล้วไม่สามารถเรียกว่าไม่สามารถเอ่ออะไรนะ ไม่สามารถใช้ปืนได้ เอ้ยลูกโม่จุดสามห้าเจ็ด
I'll take that.
เก็บเงินครับ
อ่ะ
มาล้ออยู่ข้างหน้าเลยครับ
ไปออกจากนี่กันใช่
นี่แน่นี่แน่ เย้ย ตาย
นู่นหรอมะ
โอเคอยู่ไกลอยู่ครับอยู่ไกลอยู่ ตรงนี้มียาโอ้โหไม่ต้องฮิวแล้วมั้ง
random card
Look!
random card โอเค ได้ stamina
Reloading!
Punisher ตัวใหญ่มาป่ะครับเหมือนผมได้ยินเสียงตัวใหญ่เลย
There.
โอ้ไม่ทัน
อ่าไม่ทัน เฮ้ยเราวิ่งอ๋อเราวิ่งเข้านี้โอเค ยังไม่เข้าแล้วข้างบนบน ตายตาย reload เราต้องเอา supply มามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่เป็นไรเราวิ่ง
เราถือเข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิงให้
มันจะมีของแต่งอยู่ผมหิวของแต่ง <laughs> ผมหิวของแต่งครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้ผมเคลียร์ซอมบี้กัน
ได้ครับได้เคลียร์เลย
Lose anyone?
ตาย Hogger หมดเรียบร้อยหมดปะหมดแล้วครับ โอเค เอ พี Ammo
Need that.
เอ ดี เอส เอ ดี เอส นี่ขึ้น scope ไวนะผมชอบ
กล็อก อ๋อกล็อกไม่รัวไม่เอาอยากได้กล็อกรัวมากกว่า
Repetition
เอ ดี เอส นี่ดีกว่ามา แล้วกล่องอยู่ไหนเอ่ย <laughs> เอาผมโยนกล่องไว้ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่มา
ครบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ
นี่ไงอันหนึ่งครับ
โอเคโอเค
ใส่
I need a drink.
ฮึบ
Still breathing.
เรียบร้อย ทำไมบอทไม่ปิดประตูเลยไม่ฉลาดเลย เออไม่ฉลาดเลย <laughs> บอทไม่ปิดประตูด้วยโอ้อุตส่าห์ พามาของก็ไม่ถือประตูก็ไม่ปิด แย่จริงๆ
ไม่เอาอะไรเลย
<laughs> ไม่เอาเลยเลยแต่ดู
บอทไม่เอาเลยแล้ว
Ridden Kill ศูนย์ด้วยมันไม่ฆ่ามันไม่ฆ่าเลยเหรอครับ <laughs> Act หนึ่ง สามขีดสอง The Dinner เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การ์ดเพียบไปหมดเลยครับ อ่า โอเค รอดทั้งหมดได้ห้าร้อย copper เลือกการ์ด เอ่อ Aim Speed Aim Speed มา มา reload ชึบชึบอ้าว โอ้ เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้วิ่งเข้ามา ผีหลอกแล้วล่ะ เมื่อกี้ซอมบี้วิ่งทะลุกำแพงมาครับ น่ากลัวจัง
<laughs> อ่า
Input Quality ผมซื้อแล้ว โอเค ยิงก่อน
โอ้อยากได้อากาศจัง
Reload แต่แต่ได้กระบอกนี้มาจะยิงทันไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ไป ไป ครับ
Who wants to live forever?
เออ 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 ด่านนี้เป็นด่านน้ำมีดฟัน <laughs> โอเค ตาย อันนี้อ๋ออันนี้ก็มีกล่อง ของแต่งครับ โอเค บนนี้ มียาฮิว ปึ๊บ นี่ไงล่ะ ตรงนี้ต้องเปิด โอ้ เปิดแล้วเหรอครับ
ใจร้อน
ตัวมามีตัวมา ตาย
วัยรุ่นใจร้อน
ยิงอยู่ครับ อุ้ย ขึ้นบนบนนี้เลยเหรอ อ๋อ บนนี้สูงสุด ขึ้นบนนี้ก็สบายครับเนี่ยจริง
ใช่ แต่ต้องระวังข้างหลังกับข้างล่าง โอเคปะ
โอเค หมดเรียบร้อย back off
Don't see anyone else's name on it.
ห้องทูคิป
ได้ครับ ผมมีอยู่ เปิดแล้ว เปิดไม่ได้เอาหนึ่ง เปิดแล้วครับ ฮึบ เปิดแล้วครับ
โอ้ weapon case ammo case
โอเค อันนี้มียา ผมเก็บยาฮิวก่อน
Look.
แล้วก็มี กล่อง
Bandages here.
ไปเปิด
Open Case เปิดออกมา โอ้
โอ้ แอล เอ็ม จี ใช้ไหม ถ้าไม่ใช้ผมใช้
ใช้เลยครับ
I'll take that.
อันนี้มียา
Still alive!
อันนี้มีเอคอกครับ
Weaker!
โอ้ เพื่อน บึ้ม กระเด็นเลย
Get this stuff off me!
อ้าว มันมาแล้วครับ โอ้โห โอเค โอเค หมดแล้วเนาะ มาแค่นี้นะ
Handgun!
Handgun shotgun ไปครับ ผมเก็บยาเรียบร้อย เสียงตัว เสียงตัวอะไร Razor Wire here โอเค ตรงนี้มีของไหมครับ ตรงนี้มี
Over there.
ยูสี่
นี่เราต้องเข้าประตูนี้
อ๋อวับโอ้ทำไมมันวับวับ ทำไมอยู่ดีวับ อ่ะโอเค ตัวผมดีตรงที่ว่ามัน มันโดด บอท เอ้า เอ้า เออ เออ โอ้ บอท
สปายสปาย
เห็นบอทแล้วบอกว่าเหนื่อยเลย เหนื่อยใจเลยบอทเดิน เอ็ม หนึ่ง
แรนดอม
Best be going.
เอ
การ์ด
Uh, my father always said play the hand you dealt.
เอ เค
But it don't hurt to shuffle the deck in your favor every now and again.
Sniper Rifle เฮียซูมการ์ด stamina อีกแล้ว โอเค อันนี้เปิดแล้ว โอเค
สนิชสนิชอยู่ซ้าย
ตัวระเบิด โอ้โอ้กระเด็น กระเด็น โอ้โห อ่าครับผมโยนก่อนแล้วกัน อ่ะ โยนไปแล้วครับ ไปฮะ เราเอา ไปวางกันเถอะ โอเค Delivery ผม Delivery แล้ว เอามาวาง ฮึบ ยิงอยู่ครับยิงอยู่ยิงอยู่
Razor wire here.
เออ
Let's go.
Repair generator มีตัวใหญ่ตรงนี้ตัวใหญ่ มีบุชไออะไรวะ Tallboy
คัชเชอร์คัชเชอร์
ตระกูล Tallboy โอเค เรียบร้อย
Medkit.
ไม่เข็ดโอเค เราต้องเปิดตรงนี้แล้วเราก็โอเคเราหาของมาวางก่อนครับ
Make it here.
ฮึบนี่ barricade up มีของแต่งด้วย
อ๋อพอพอมันเป็น barbed wire level หนึ่งมันก็จะได้แค่อันเดียว แต่ถ้าเราอัพ
อ๋อ
barbed wire เป็นเวลสองหรือเวลสามมัน ก็จะได้ได้ส
อ๋อสามอันอ๋อโอเคครับ
สามอันต่อต่อการใช้หนึ่งครั้ง เออก็เจ๋ง
อ๋อ
Make it.
ก็คือเหมือนกับว่าออกแนวบังคับไกลๆให้ผู้เล่น รู้จักที่จะ
อัพของ
อัปเกรดเออ
ต้องอัปเกรดด้วยโอเค Molotov โอเคมี pipe bomb อันหนึ่งครับตรงนี้
Grenade here.
โอเค ไปพ
Grenade here.
ร้อมยังครับ
You need to get that generator up and running.
ได้
But be prepared when you do, because every ridden in the vicinity is going to come running.
เป ิ ด Repair the Generator
Got a feeling we're not gonna like what happens next.
เรียบร้อยป้องกันห้านาที โอเคผมเล่น snipe ผมสบาย
You got all day.
ไม่ snipe มันก็ กึ่งกึ่งมินิเอามินิมายิง ตายตายตายไปเลยเพื่อน
Reloading! Freaker!
เออบึ้มไปเลยโอเค สวยครับ reload Tallboy โอ้ย แขนขาดครับ
ที่ไม่ได้กันเลย
ได้ครับว่า อ้าว
Grenade here.
โอ้จบเลยหยิบไปดิ
หมด
<laughs> หยิบไปนี่กันมาเต็มที่อ้าวหมดครับเยี่ยมไปเลยครับ
Grenade!
เออเฮ้ยมาฝั่งนี้เหรอ โอเค reload อึ๊บ ฮึบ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 บึ้มไป ไปบอม โอเค อยู่ในช่วงเดินเก็บของกันเถอะ
Ammo!
reload ไอ้ยา ถ้าเล่นแบบโหมดยากขึ้นนี่โหตรงนี้ผมว่าคงโคตรยากน่าดู
แล้วก็โคตรโคตรมันด้วย
ต้องแบบ ต้องยืนคนละฝั่งแล้วแบบเล่นจริงจังเลยไม่งั้นตายแน่ๆเพราะว่า
ใช่
ต้องแบบเพราะถ้าแบบอยู่ฝั่งนู้นแล้วมายิงฝั่งนี้เนี่ยโอ้ยิงกันเองแน่นอน
ใช่
Ammo here.
แต่โคตรมันเลยนะถ้าถ้าเล่นแบบเป็นทีมกับเพื่อน
ได้ครับ อึ๊บ
มันมีโหมดมันมีโหมดที่เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนี่ Horde อะ Horde mode
เหรอครับแบบโหมดเป็นเวฟอะไรเงี้ย
Swarm เอ้ย Swarm Swarm mode
อ๋อ เออ อ่ายิงไม่หมดอีกเหรอ
มิ minigun เลย minigun เลยฝั่งนู้นเยอะ
มีดีกันโอเค มาแล้วครับโอ้โหเสียง โหร้องมาแต่ไกล ตาย เออยิงทุกอย่างผมอะเออยิงไปเลย
Pipe bomb here.
เออยิงไป เลย
Like you mind if I do?
ยิงแบบไม่ดูกระสุนด้วยมาเลยแต่ห้าเหลือสามร้อยแล้ว โอเค โอ้โห เรียกว่าตายแบบอเนจอนาถมากๆ โอเคเรามียาใหญ่อยู่ เราจะเก็บยาใหญ่มา มีตัวมีมีทอบอยมีทอบอย
Cover me, reloading!
ตายครับ เอ reload ครับ เออ ยิงเดือดจัดจัด ตายครับ เออ มีอีกตัวหนึ่งโอเคตายแล้วครับ reload กระสุนดีนะกระสุนผมเยอะ เพื่อนเรามีของเพื่อนลูกซองรัว ผมลูกซองไม่มีอะไรดีเท่า เอ สิบสอง แล้วจริงๆ
อ่า
เอ สอง นี่ยิงเดือดสุดแล้วครับ
Gotta fix this.
ฮีนผมอยากฮีนให้เลือดเต็มเฉยๆ โอเค reload อืม เอ อ
What the fuck?
What the fuck ด้วยนะ
Looter!
บูเดอร์ตายโอเคครับ อึ๊บ อ่ะโอเค reload โอ้ เพราะถ้ามันมีบอสมานี่น่าจะเดือดมากๆ อารมณ์แบบอะไรนะ ogre มาครับโหคงยิงกันมันน่าดูตรงนี้
แต่ทรัพยากรเราจะหมดแล้วอะดิ
เออ
เพราะว่าซอมบี้มาเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือต
Come on, girl, you can shoot better than that.
รงณ จุดเนี้ย ถ้าสมมติว่าใช้กระสุนเดียวกันอะ แล้วแบบเพื่อนเรายิงเพื่อนเรายิงไม่แม่นอะ กระสุนหมดก่อนนี่คือจบเลยนะ
Guess that's mine.
จริง
ถ้าเป็นแบบ assault rifle เหมือนกันหมดเลยสี่คนอะกระสุนไม่พอแน่นอน
นั่นสิครับ สี่สิบวินาที
Loading! Red!
ตายครับ โอ
แต่ถ้ามีคน้เล่นสาย melee คนหนึ่งอะสนุกเลย เพราะซอมบี้เยอะ
ใช่ครับฟันสนุกเลย
ซอมบี้เยอะสาย melee ชอบ
ซอมบี้ธรรมดาด้วยสบายเลย
แต่
Try using your sight.
ใช่แต่แต่ซอมแต่สาย melee จะไม่ชอบซอมบี้พิเศษ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมีการ์ดใบหนึ่งอ่ะ
Much stuff.
ถ้าโจมตีศัตรูอ่ะจะได้ stamina
อ๋อโอ้ย
ได้ stamina ได้ตีไว แต่ stamina ไม่ regen นะไม่ regen แต่ regen ช้า
อ๋อ
อ่าเพราะงั้นมันต้องต้องตีซอมบี้ให้ตาย
Uh, hope there's some cold
ในทีเดียว
อ๋อไม่งั้นตีไม่งั้นตีไม่
ones along with the meds in those ice boxes.
ตายแน่นอน reload อึ๊บอ้าวอ้าว
คือถ้า
อ้าว
Good job, people.
อะไรวะ
Now go get some
อะไรคือ
ตัดตัดเข้า
rest.
มันกำลังเดินมาแล้วก็แล้วก็ตัดบอกเฮ้ยเพื่อน
cutscene
เรา ยิงจบแล้ว
I'll meet you back here after you freshened up.
เออสุดยอดดินเนอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงสบายใจ แล้วเพื่อนอยู่ข้างบนอย่างเยอะผมอยู่ข้างล่างกันสี่คนเพื่อนอยู่กันเกือบแปดเก้าคนเอาเปรียบว่ะ completed โหลดนานจังอ๋อมีคนจอยเข้ามานี่เอง
ใช่
เฮ้ยชุดอย่างหล่อเท่โอเคผมวันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับก็เป็นเรียกได้ว่ารอบหน้าจะเป็นในส่วนของ Act หนึ่ง part ที่สี่แล้วนะครับเป็น part สุดท้ายของ Act หนึ่งแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอดูกันได้เลยครับ part หน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันไปด้วยทุกคนสวัสดีครับ